ว่า สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่สุดในชีวิตคืออะไรล่ะครับ สำหรับบางคนอาจจะเป็นการสูญเสียใครสักคนไป หรือการไม่ประสบความสำเร็จในด้านของธุรกิจ ล้มเหลวในการทำความฝัน หรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง และสุดท้ายมันก็สูญเสียบางสิ่งไป แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงกันบ้างครับ พอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไหม หรือคุณยังรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับ ที่หลายๆคนชอบบอกว่า พอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็โอเค เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง คุณว่ามันจริงเสมอไปไหมครับ จริงๆมันมีอีกหลายวิธีเลยนะครับ ที่จะทำให้เราผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ ไม่ว่าจากการที่เรามีสติ การที่เรามีแผนสำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แผน B แผนสำรองสำหรับชีวิตเราเนี่ย มันก็คือส่วนหนึ่งของการผ่านปัญหานั้นไปได้อยู่แล้ว เพราะเวลาที่คุณเจอสิ่งแย่ๆในชีวิตเนี่ย สมมติว่ามันเป็นเรื่องที่มันแย่ที่สุดในชีวิตคุณเลย พอคุณเจอกับมันแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ลงมือแก้ไข หรือยอมรับมันเนี่ย อีกทางหนึ่งก็คือ คุณก็แค่ร้องไห้กับมัน คุณเสียใจกับมันให้เต็มที่ คุณอาจจะรู้สึกแย่กับชีวิต รู้สึกไม่มีใคร รู้สึกเคว้งคว้าง หรือบางคนอาจจะรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตของเราเนี่ย มันกำลังหายไป มันกำลังล้มเหลว แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย เรายังหายใจอยู่เนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้น ก็อาจเป็นเพราะเวลามันผ่านไป แน่นอนครับว่าเวลามันไม่เคยย้อนกลับให้เราไปแก้ไขอะไรได้ เราจะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้จริงไหมครับ แต่สิ่งที่เราย้อนกลับไปได้ก็คือเราคอยย้อนกลับไปคิดถึงมัน แล้วเราก็เสียใจกับมันอีก คือพอเราจมอยู่กับอดีตเยอะๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถเดินไปไหนได้ ความสุขของเราเนี่ยมันก็หายไป มันทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์จนถึงทุกวันนี้ แล้วมันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ในอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าเกิดเราไม่สามารถยอมรับและเรียนรู้กับมันได้ ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปอยู่แล้วในการที่จะยอมรับเรื่องที่มันเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเรา แต่พอเวลาผ่านไป เวลามันจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเอง ถ้าตอนที่เราเป็นเด็ก สมมติว่าเราอยู่ปหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันทุกข์ที่สุดของเราคือการสูญเสียใครสักคนไป คนที่รัก แต่ณตอนนี้ถ้าเกิดมันผ่านมาแล้วประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องมีชีวิตต่อไปให้ได้ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเลวร้ายแค่ไหน เราก็ต้องพยายามที่จะยิ้มให้ได้ เราต้องมีสังคม เราต้องกิน เราต้องอยู่ เราต้องหายใจ เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้ว พอเวลาเนี่ยผ่านไปมันจะช่วยทำให้เราเข้มแข็งขึ้นจริงไหมครับ ผมว่ามันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะยอมรับ กฎของเวลามากกว่า เพราะว่า ถ้าเรา ร้องไห้ฟูมฟายไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยเนี่ย สุดท้ายร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะเรียกร้องให้เรากินอยู่ดี เราต้อง พบปะผู้คน เราต้องกลับสู่ชีวิตของเราให้เร็วที่สุดอยู่แล้ว แน่นอนครับ เวลากับเรื่องที่มันเลวร้ายที่สุดกับชีวิตเนี่ย มันมักไม่สมดุลกันเสมอ บางทีเราก็อยากจะย้อนเวลากลับไป แต่สุดท้ายเราอ้อนวอนเท่าไหร่ เราร้องไห้เท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่กลับไปสักที จนสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเราเกิดเราทำแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร มันทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับ เราก็ต้องเข้มแข็ง มีชีวิตต่อไป แล้วอีกเรื่องนึงถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักล่ะครับ บางคนเนี่ย อกหัก แล้วพออกหักอ่ะ เคยไหมครับ ไปปรึกษาเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่า เออน่ะ เดี๋ยวเวลาผ่านไปมึงก็ลืม เออน่ะ เดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็เข้มแข็งขึ้น ถ้าเราได้ฟังคำปรึกษาตอนนั้นเนี่ย เราก็คงบอกว่า เออ มันไม่จริงเลยวะ ไม่เห็นผ่านไม่ได้สักที แม้แต่นาทีเดียวเนี่ย แม่งก็ผ่านไปไม่ได้ เราก็ต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เราก็จะพบเองว่า มันไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้ใครกลับมา แล้วเราก็ต้องยอมรับ กับกฎของเวลาว่า ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง ไม่ว่าเราจะเสียใจแค่ไหน ไม่ว่าความรักครั้งนั้นจะเป็น เรื่องที่ดีแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็ต้องเดินต่อไป สำหรับคนที่มีความสุขกับชีวิตอยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้เจอเรื่องที่มันแย่ๆกับชีวิตขนาดนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องของเวลาเนี่ย มันก็ยิ่งผ่านไปเร็ว เคยไหมครับที่แบบรู้สึกว่า เวลาของความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วเสมอเลย แต่เวลาที่เรานั่งเสียใจร้องไห้เนี่ย โห มันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะผ่านไปได้ มันความรู้สึกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันช่างยาวนานเหลือเกิน ทั้งๆที่เวลามันจะเท่ากัน หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน วันที่มีความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน ส่วนวันที่เราทุกข์เนี่ย เราเฝ้ามองเวลาตลอดเลยว่า เมื่อไหร่มันจะเช้าวะ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปได้ เมื่อไหร่เราจะมีความสุขได้อีกครั้ง เชื่อเถอะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเวลาเนี่ย เราก็ทำได้แค่ ใช้ชีวิตไปให้เต็มที่ที่สุดกับเวลาที่มันมีอยู่กับชีวิต ถ้าเกิดเรามีเวลาอีกไม่เยอะเนี่ย เราจะทำอะไรบ้างล่ะ บางคนอาจมีความฝันที่มันยิ่งใหญ่ แต่ไม่ลงมือทำสักที บางคนอยากออกไปเที่ยวรอบโลก แต่ก็ไม่ลงมือที่จะเก็บเงิน บางคนอยากมีความรักที่ดี แต่ก็ไม่ยอมทำตัวดีๆสักที หรือหลายๆคนอยากจะประสบความสำเร็จมีเงินเยอะๆเนี่ย แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆ ไม่กล้าที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ กลัวการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือไม่กล้าที่จะฝันให้มันใหญ่เลยด้วยซ้ำ จริงๆเวลาเนี่ยมันสอนอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ คือพอเราเห็นคนรอบตัว คนรอบข้าง หรือว่าใครก็ตามที่เรารู้จักเนี่ย เริ่มค่อยๆหายไปจากโลกนี้ เราก็จะค้นพบว่า เฮ้ย เวลามันเตือนแล้วนะเว้ย ว่าเราไม่ได้มีเวลาอยู่ตลอดกาลชั่วนิรันดร์ เราไม่ได้มีชีวิตที่ยืนยาวมากมายขนาดนั้น พอมานึกดูจริงๆคนรอบข้างเนี่ย บางครั้งเมื่อวานเราอาจจะคุยกับเขาอยู่ดีๆก็ได้ พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้ หรือ บางทีเราอาจจะคิดว่า เออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อย ไปหาก็ได้ อาทิตย์หน้าค่อยไปบอกรักก็ได้ แต่บางทีมันก็ไม่ทันแล้ว พอเราไม่ใช้เวลาให้มันคุ้มค่าเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องใช้เวลาไปกับการ คิดถึง ใช้เวลาไปกับการเสียดาย สิ่งที่เราไม่ได้ทำ ใช้เวลาไปกับการร้องไห้ ใช้เวลาไปกับการที่เราฟูมฟาย ว่าทำไมเราไม่ยอมทำมาสักที เชื่อเถอะครับ การที่เรามีเวลาอยู่ณตอนนี้เนี่ย เรามีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีคุณค่ามหาศาลแล้ว การที่ได้ลงมือทำ การที่ได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย ควรจะเริ่มทำมันเลย ไม่ควรที่จะรอโอกาส ไม่ควรที่จะรอ อะไรสักอย่างที่บางทีมันอาจจะแบบไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเราสักอย่างเนี่ย เราควรที่จะเริ่มทำมัน เพราะเราก็เห็นเห็นอยู่นะครับว่า คุณไม่สามารถหยุดเวลาได้ คุณไม่สามารถย้อนกลับไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำได้ และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก เรื่องของเวลานะครับ ก็คือ ข้อแรกเลยว่า เวลาเนี่ย มันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ อยากทำอะไรก็รีบทำ ไม่ว่าจะอยากประสบความสำเร็จ อยากรวย อยากมีความรักที่ดี อยากทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความฝันของคุณเนี่ย ทำมันไปเลยครับ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้หรอก ถ้าเรามีเวลาก็ทำมันเลย ข้อสองเลยครับ ก็คือเวลาของการลำพึงลำพานคิดถึงอดีต ร้องไห้อยู่กับเรื่องเดิมๆ มันไม่ได้ช่วยอะไรครับ มันเสียเวลาของอนาคตเปล่าๆ เราเอาเวลาที่เราควรจะมีความสุขเนี่ย มาจมอยู่กับความทุกข์ มาร้องไห้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆครับ สิ่งที่เราทำได้จริงๆก็คือยอมรับ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติมากที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องของเวลาเนี่ย ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดครับ ทุกคนสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ ไม่ต้องไปรอหรอกครับว่าคนนั้นทำได้เพราะเขาเก่ง คนนั้นทำได้เพราะเขาเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดครับ ทุกคนมีเวลาของชีวิตเหมือนกัน ทุกคนต้องตายเหมือนกัน ทุกคนต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อจะทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้น แน่นอนครับ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะทำ เลือกที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คุณสามารถทำได้ครับ แน่นอนครับ บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องของเวลาเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เหมือนของเพื่อนๆที่ฟังอยู่ หรือว่าของคนอื่นที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้น แต่ผมว่ามันเป็นพื้นฐานของทุกคนที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันอยู่แล้วว่า คุณไม่สามารถทำอะไรกับเวลาได้ และเวลามันจะช่วยให้คุณยอมรับความจริงได้อยู่แล้ว สุดท้ายคุณก็ต้องกลับสู่ชีวิตจริง แล้วก็ผมขอให้ทุกคนมีเวลาของความสุขในทุกๆวันที่มีชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ